เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันต่อนะคะ ช่วงนี้จะอัปเดตเกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อยบ่อยนะคะ มาอัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับการจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเบื้องสุดท้ายกันนะคะ หลังจากวันนี้แอดได้อัปเดตไปบางโรงงานแล้วนะคะ วันนี้ก็มีมาเพิ่มเติมอีก สามสี่ โรงงานด้วยกันนะคะ ส่วนโรงงานอื่นๆ หลายท่านสอบถามเข้ามาหรือคอมเมนต์ว่าโรงงานนั้นโรงงานนี้ทำไมยังไม่มี ก็คือแอดยังไม่มีข้อมูลมาอัปเดตนะคะ ถ้ามีข้อมูลมาอัปเดตแอดก็จะรีบอัปเดตให้โดยเร็วนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะอัปเดตข้อมูลล่าสุดและก็ข้อมูลวันนี้ที่แอดได้อัปเดตไปแล้วแอดจะต่อท้ายไว้ให้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้กันนะคะ หรือไปย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เช่นเคยส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไปต่อที่โรงงานแรกสำหรับข่าวดีของขวัญปีใหม่ชาวไร่อ้อยนะคะ นั่นก็คือโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง สำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบที่สามนะคะ คงเหลือตันละ ยี่สิบแปด บาทต่อตันที่ สิบ ซี ซี เอส เงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายราคาที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า บาทต่อตัน โดยรอบที่หนึ่ง สำรองจ่ายตันละ ห้าสิบ บาท ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา รอบที่สอง สำรองจ่ายตันละ สี่สิบ บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ รวมสำรองจ่ายแล้ว เก้าสิบ บาทต่อตันนะคะ หมายเหตุนะคะ ยังไม่รวมค่าความหวาน ซี ซี เอส ละ เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาทนะคะ ไปต่อที่บริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดสาขาสะโหมดนะคะ ได้สรุปเงินเบื้องต้นของโรงงานน้ำตาลสะโหมดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก อ่า ราคาอ้อยขั้นต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ค่าความหวานต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส อยู่ที่ หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทนะคะ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ห้า บาท ค่าความหวานที่ หนึ่ง ซี ซี เอส อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะ เงินส่วนต่างค่าอ้อยปี หกหกทับหกเจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ห้า ค่าความหวานต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส หกจุดแปดหนึ่ง นะคะ โดยสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายไปแล้ว ห้าสิบ บาท ในวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา เงินส่วนต่างค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายคงเหลือที่ หกสิบสาม จุดสี่ห้า บาทนะคะที่ สิบ ซี ซี เอส ค่าความหวานต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะคะ โดยจะโอนเข้าบัญชีกรุงไทยของชาวไร่อ้อยในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไปต่อที่ข่าวดีนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยคู่สัญญาของโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ เงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก โดยเงินจะโอนเข้าธนาคารกรุงเทพในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท้ายสุดสำหรับการอัปเดตในคลิปนี้นะคะ โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก รอบที่สาม ส่วนที่เหลือนะคะ รวมบวกค่าความหวาน ราคาอ้อยขั้นต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท บวกค่าความหวานต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ราคาอ้อยขั้นสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ห้า นะคะ ค่าความหวาน หนึ่ง ซี ซี เอส อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เงินเพิ่มจากค่าอ้อยขั้นสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ห้า นะคะ ค่าความหวานต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส อยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นะคะ โดยสำรองจ่ายเงินไปแล้ว เก้าสิบจุดหกแปด บาทต่อตัน รอบที่หนึ่ง สำรองจ่ายไปวันที่ สิบหก เดือนแปด นะคะ ตันละ ห้าสิบจุดสามแปด บาท รอบที่สอง สำรองจ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาตันละ สี่สิบจุดสามศูนย์ บาท คงเหลือ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อตันที่ สิบ ซี ซี เอส นะคะ โดยจะจ่ายเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และในส่วนของการอัปเดตของคลิปเมื่อวานนี้นะคะ แอดได้อัปเดตไว้หลายโรงงานด้วยกันนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แอดอัปเดตไว้แล้ว และอย่าลืมใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ให้กดเอาไว้นะคะ จะได้ไม่ตกข่าว อัปเดตวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก